สวัสดีครับผม สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม วันนี้เราก็มาตามชมคลิปหมากล้อมใหญ่กันนะฮะ หมากล้อมใหญ่เนี่ยทำมาได้6 ปีแล้วนะเป็นสูตรที่มีเอกลักษณ์เฉพาะนะ ก็มีเข้ามีหลุดบางทีก็2 ตัวบางทีก็3 ตัว มีวิธีการทำง่ายๆจับง่ายๆ <coughs> สูตรนี้ก็ไม่บวกไม่ลบไม่คูณไม่หารนะ แบ่งเพียงแต่แบ่งเป็นห้องให้มันถูกเท่านั้นเองนะ เลขห้องใน4 ตัวเนี่ยบางทีมา2 ตัวครบ นะ ห้องนอกเป็นหลักร้อยจับใส่กันได้บนล่าง จับอยู่ตรงๆแถวๆนั้นแหละได้ ท่านผู้ชมรุ่นเก่าๆแม่ชอบใจจังนั้นนะ ไปทำแล้วมันเข้าดีนะ ท่านที่เข้ามาใหม่ก็ติดตามลองดูนะ ฝึกลองดู มันทำง่ายนะไม่บวกไม่ลบมันก็เลยทำง่าย เรามาชม กันซะก่อนนะคำเตือนนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่องปู่เยี่ยมพารวย 0801431692 ทางยังถามข่าวกันอยู่นะ 943598 ใครโชคดีบ้างหลายท่านนะ รับสตางค์กันไปเรียบร้อยแล้วนะมีแต่รองวดใหม่นี่แหละว่างั้น อาจจะทำให้ดูสัก2 งวดนะ <coughs> หมากล้อมใหญ่ ใช้หลักโครงสร้างก็ใช้หลักหน่วยนี่แล้วมาตั้งนะ1มาก่อนเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6นี่เป็นเลขโครงสร้างของมันนะ เสร็จแล้วเราก็ใช้วิธีการขีด แบ่งเป็นห้องบนห้องล่างนะ18962705นี่ห้องบนนะยังมีตัวในอีกนะห้องบนนี่ ห้องล่างนี่34651243นี่ห้องในแบ่งมาตรงนี้ ไม่ตรง มาตรงนี้นะ ห้องใน8907นี่จะต้องมานะอย่างน้อย1 ตัวหรือ2 ตัว ข้างนอกนี่กลายเป็นหลักร้อยนะ นี่โครงสร้างกันเป็นอย่างนี้นะ หมากล้อมใหญ่ นะครับผม เวลาจับ เราจับนี่5ก็598 59 597 598จับอย่างนี้นะ จับ597 598 697เอา697 698นะ607 608เห็นไหมจับอย่างนี้นะ ชุด2ตัวนะ เวลาจับ2ตัวก็95 96 97 98 2ตัวนะ95 96 97 98 05 06 07 08นี่นะ97 79มีนะนานเห็นไหม2ตัวนะ จับตามวิธีนี้นะฮะ นี่เป็นวิธีการหมากล้อมใหญ่นะงวดที่แล้วมันเข้า ที่98นะผลตัวนี้ก็เข้าที่598ผลออกนะ598อุณหภูมิสูงเกินไปอีกแล้ว เดี๋ยวก็เย็นเดี๋ยวก็เย็นใจเย็นๆนะเอาวันนี้นะเราก็ใช้หลักหน่วยตั้ง8มาตั้งนะ8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3เราก็แบ่งกลุ่มมันเสียนะ เป็นห้องบนห้องล่างนะปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนั่น โครงสร้างอยู่นะเดี๋ยวขีดครอบไว้ให้เรียบร้อยก่อน เรามาจับกันลองดูนะ ห้องบนนะ8 9 4 5 4 6 7 3 2นะ เราก็จับเอา2ตัวก่อนนะ จับฝั่งนี้มาก่อนเลยนะ จับฝั่งนี้ อ้าว ฝั่งนี้ลองดูนะ 846 847 946 947 856 857 956 957 เอาให้หมดนะ แล้วก็มาจับฝั่งนี้นะ 2 3 มานี่นะ 275 275 เอา 274 ก่อน 274 275 374 375 264 265 364 365 ชุด 3 ตัวนะ จบไปแล้ว ชุด 2 ตัวนะ 2 ตัว 2 ตัว 2 ตัวก็จะมี 26 27 36 37 64 65 74 75 56 57 46 47 สองตัวมีประมาณเท่านี้นะ 4 3 12 12 ชุดครับผม ตัวที่ชอบนะ ชอบหมดเลย 856 956 มีไหม 56 65 65 56 นะ มีตรงนี้นะ 265 365 ชอบอยู่ประมาณเท่านี้นะ รอผลกันตรงนี้นะครับผม จะมาหรือไม่นะ กำลังถ่ายทำเข้ามาทำไม อ้าว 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 ไปแล้ว สายไฟ สงสัยว่าทำอะไรก็มาถามไปซะอย่างนั้นแหละวัวนะ หมดเวลาพอดีครับผม อำลาพาจากแล้วนะ แคปหน้าจอกันเอาไว้ หมากล้อมใหญ่จะมาเหมือนเดิมไหมนะ ทำหลายๆ ตัวหลายๆ ชุดเนี่ย เอาไว้เทียบกับสูตรอื่นดูนะ ว่าตัวไหนมามากที่สุดนะ ถึงจะสรุปให้สุดท้ายสุดท้ายนะ ก็จะพอมองเห็นตัวมันล่ำไรล่ำไรแล้วล่ะนะ 64 65 ไปทำนองนี้นะ อำลาพาจากครับผม หมดเวลาพอดี เอาไว้หยิบลอตเตอรี่ออกจากแผงกันนะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว